ดนี้ดูสิเขาวางสายยางไว้ดูดูดู ดูมันดูสายยาง ดึงสายยางขึ้นมาดูด ดูดเองเออ อย่างนั้นก็ดีเนาะ อ๋อเพิ่งรู้นะนี่เพิ่งเห็นเนี่ย ดูสิ ดูดูค่ะ ดูเขาเอางวง ดูสิเขาเอางวง ดูสิรองน้ำจากสายยางนะคะ ดูสิคะ โอ้ทำไมมันฉลาดแท้ ฉลาดมากเลย ดูสิคะ โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆดูสิ อ่ะ ซูมใกล้ๆเลยดูดู โอ้เอางวงเกาะสายยางขึ้นมา เราไม่ได้ไปยืนฉีดให้เขาเลยดูสิดูความฉลาดมัน เพิ่งจะรู้ว่ามันโอ้มันฉลาดขนาดนี้เลยนะช้าง เราก็ไม่ได้ค่อยได้สังเกตเนาะ ปกติเห็นแต่พี่ควานเอาสายยางให้ค่ะ ดูนะดูวิธีวิธีเราจะทำไงอะเขาเอาเท้าเหยียบ อ่ะ ดูนะเอาเท้าเหยียบ อ่ะเอาเท้าเหยียบให้แบนแล้วดึงกิน <laughs> น่ารักมากเลยช้างน้อย อืม อ่ะ เอาเท้าเหยียบแล้วดึงกินค่ะ ทำท่าจะตีที่ทำท่าจะตีสิ พอทำท่าจะตีนี่เขาเขาแบบว่าเขากลัวเขาตกใจ เขางอตัวเลยนะเขากลัวพี่ควานอ่ะ พอพี่ควานทำท่าจะตีนี่แบบโอ้ยถอยเลยไม่กล้ากับเขา อ่าดูดูวิธีการกิน ร้อนไหมล่ะคุกขี้โคลนเลย <laughs> เห็นท่ากินแล้ว มั่งมีขำมากเลย ขำมั่งมีมาก <laughs> นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม หรือมั่งมี ดูเขากิน ดึงไม่ได้สักทีทั้งเท้าทั้งทั้งงวง ขำเวลามันกิน ไอ้เชือกนั้นซ่ามากนะเชือกนั้นค่ะชอบก่อกวนเชือกนี้ตัวเล็กกว่าเขานะแต่ชอบก่อกวนเขาไม่กลัวเลย ถ้าคลอดออกมานี่จะดุขนาดไหนเนี่ยขนาดยังไม่คลอดยังดุขนาดเนี้ย เมื่อวานเอาน้ำน้ำให้กินแหมพอพอนางกินน้ำเสร็จนะนางเอางวงไล่ตะเพิดเราออกมาเลย ธรรมดาที่ไหนนางนี่ไม่ธรรมดา ต้องหลบเขาดีๆค่ะเวลาเขาวีนนะคะ ก่อนจะเข้าใกล้ก็ต้องระวัง ถึงจะเป็นเจ้าของก็ต้องระวังควานก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าช้างเขามีมีกำลังมหาศาลเนาะ แล้วเมื่อวานมีการเอาน้ำ พ่นใส่เราด้วยนะ พอเขากินอิ่มเขาพ่นใส่เราอีก แม้ธรรมดาที่ไหน เปียกหมดเลยเมื่อวานเนี่ย